ที่นี่ ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งยุวนา ผมอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ ครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอ เกี่ยว กับข้อมูลของ แม่ควายครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอข้อมูลของแม่ควาย นะครับนะ ให้ท่านได้รับ ทราบว่าการจะคัด แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ ที่จะนำมาเลี้ยงนั้น จะ เลือกกันลักษณะไหนครับ วันนี้นั้นผมก็จะแนะนำให้รู้จักกับ นะครับแม่บุญรอด นะครับ แม่บุญรอดนี้มีประวัติความเป็นมาเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ท่านได้รับทราบกันครับ ครับลักษณะของแม่บุญรอดนี้ก็ขอเชิญชมเลยนะครับ ครับแม่บุญรอดนี้ เป็นควายที่ ผมซื้อมาตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสอง ครับ ตอนนั้นผมก็กำลังเริ่มนะครับนะที่จะ กู้เงิน นะครับนะทำการ เลี้ยงควาย แต่จริงๆแล้วนั้นผมเคยออกคลิปไปว่า ระดับแรกนั้นผม ไปนำเสนอเกี่ยวกับทองธกสเพราะผมไม่มีเงิน นะครับที่จะมาเป็นเงินทุนเลย นะครับ ในเรื่องของเงินทุนนั้นมันก็เป็นเรื่องของสำคัญในเรื่องของที่จะมาเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจครับ เดี๋ยววันนี้เอาลักษณะของ ควายที่จะ เลือกยังไงถึงจะได้ลักษณะที่จะ ได้ลักษณะที่ดีเด่นนะครับนะของแม่ควายครับ ตอนครั้งแรกนั้นผม ยังไม่ยังไม่ได้ รู้ลักษณะหรือรายละเอียดเกี่ยวกับควายเท่าไหร่นักนะครับนะก็พยายามที่จะศึกษาเรียนรู้ครับ จนวันหนึ่งนะครับนะมีพ่อค้านะครับนะ ของทางตำบลน้ำหมากนี่ครับมาถามขายให้เพราะว่าพอดีผมก็กำลัง ที่จะ หาข้อมูลแล้วก็ ทำการกู้เงินจากธกสแล้วก็มาทำการซื้อนะครับ พ่อค้าพ่อค้าเขามาถามขายให้ว่า ผมมีควาย แม่ควายที่ ท้องแล้วใกล้จะออกลูกแล้วตัวหนึ่งจะมาขายให้ จะเอาไหม นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจก็ไม่แน่ใจพ่อค้าว่าพ่อค้านั้นพูดจริงหรือ พูดเท็จ <laughs> ผมก็เลยเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนเนาะว่ามันเป็นควายที่ท้องจริงไหม นะครับ ตรงนี้แหละครับนะมันเป็นสิ่งเราไม่ เราไม่ ทราบในเรื่องของลักษณะของ แม่ควายนักเราก็พยายามถาม มันลักษณะท้องมันท้องจริงหรือหรือควายที่มัน พากลูกออกไปแล้วก็นมค่อนข้างจะเต่งตึงเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรผมก็สอบถามนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการลักษณะสอบถามครับ แกบอก อ่า เขาสัญญาได้แน่นอนว่าควายนี้เป็นควายท้อง นะครับ ใกล้จะคลอดแล้วเขาว่างั้นเพราะว่าเจ้าของเขามีความจำเป็นที่จะต้องขาย ผมก็ถามนะครับนะว่า ถ้าอ่าจริงหรือเขาบอกว่าจริงเพราะว่าเจ้าของจริงๆนะเขาก็รักของเขามากเจ้าของเดิมนะครับ อ่าเขาก็เลย จำเป็นเขาก็เลยขายมานะครับ ผมสอบถามข้อมูลได้พอสมควรแล้ว ว่า ท้องจริงแน่นะเขาบอกว่าแน่แน่ผมก็เลย จะขายเท่าไหร่เขาบอกว่า หมื่นเก้าพัน บาท นะครับเขาบอกว่าร้องนี่ไม่ต้องต่อรองเลยนะแบบขาดตัวเลยเขาบอกงั้น นะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ถ้าผมซื้อเขาว่าซื้อเงินเชื่อ อ่าเพราะว่าผมก็แจ้งว่าเพราะพอผมกำลัง ทำเรื่องกู้ทางธกสแล้วก็กำหนดวันที่เขานัดให้ไปรับเงินอยู่ อ่า ถ้าผมซื้อโดยนี่ไม่จ่ายเงินนี่จะให้ไหมเขาบอกว่า ให้ได้ไม่มีปัญหาเขาบอกงั้นนะครับเอาไม่ให้ได้ก็เอาควายมาให้ผมเลย นะครับ อ่าพิสุทธิ์ เขาก็นำควาย เนี่ยแม่บุญรอดเนี่ยมาให้ผม เมื่อก่อนลักษณะเขาไม่ใช่ผอมอย่างนี้นะครับนะเขาอ้วน นะ อันนี้รู้สึกว่าเขามาอยู่กับผมนี่ก็เป็นเวลาเข้าปีที่ สิบสาม สิบสี่ ปีเข้าปีนี้แล้วนะครับนะ อ่าแล้วก็ เขาก็ให้ลูก ผมมาอีกหลายตัวเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับนะ ลักษณะของแม่ควายตัวนี้นะครับเป็นลักษณะที่เป็นลูกผสมของ อ่า ผมผมผมคาดการณ์และสอบถามแล้วน่าจะเป็น อ่าสายพันธุ์ของนิโกร นะครับแล้วก็มาผสมกับแม่พันธุ์ ควายไทย นะครับได้ลูกออกมาเป็นลูกผสมอย่างนี้นะครับ ดังนั้นผมก็อยากจะแนะนำว่าการคัด แม่พันธุ์นั้น นะครับหนึ่ง ก็ต้องดูลักษณะเด่นของ ของแม่พันธุ์ก่อน นะครับที่สำคัญก็คือหนึ่ง นะครับนะเรื่องของนม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยครับนะ นมนั้นจะต้องไม่มีหัวบอดหรือมีนมครบเต้าแล้วก็มีเต้าที่ สมบูรณ์ นะครับนะ แล้วประการที่สองก็ลักษณะสวดทรง นะครับนะอันนี้ก็เป็นลักษณะ จุดเด่นที่สำคัญเหมือนกันที่เราจะมาทำเป็นแม่พันธุ์เพราะว่า ธรรมดาการพัฒนาสายพันธุ์นั้นมันก็จะเป็นไปตามพ่อและแม่ นะครับ เท่าที่ผมผมทำมานะสิบกว่าปีเนี่ย ส่วนใหญ่ จะไปทางสายพ่อพันธุ์ นะครับกว่าสายแม่พันธุ์ นะผมสังเกตนะครับนะลูกที่เกิดมานั้นจะเป็นไปทางพ่อพันธุ์มากกว่าแม่พันธุ์ นะครับ ดังนั้นเราก็ไม่ค่อยจำเป็นนักที่เราจะไปซื้อแม่พันธุ์สูงๆนะครับนะที่เงินเราไม่พอ เพราะว่าแม่พันธุ์ที่ได้ ถูกลักษณะจริงๆนะครับนะ ตัวหนึ่ง นะครับเป็นแสนขึ้นแล้วก็หลายๆแสน เป็นล้านสองล้านก็มี นะครับนะอันนี้เป็นเรื่องของที่คนมีเงินเขา แต่ระดับเราเรานั้นเราก็ค่อยๆพัฒนาครับนะผมขอแนะนำให้อย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้แม่บุญรอดนี่นะครับนะ อ่าส่วนสูงนี่ก็ สี่สิบขึ้นนะครับสี่ ร้อยสี่สิบเซนขึ้น นะครับ ความยาวนี่ก็ ตั้งแต่หน้าจด หางนี่ก็เกือบเกือบสองเมตรสองเมตรกว่านะครับนะ แล้วเท้า นะเท้าโต นะ อ่าแล้วก็ส่วนสูงนี่ก็ได้ส่วนหนาส่วนยาวอะไรนี่ได้หมด นะครับ อ่าถูกตรงตามที่ผม ผมผมผมตั้งใจที่จะหาแม่พันธุ์อย่างนี้ นะครับ ดังนั้น ผมจึง นะครับนะ พยายามอนุรักษ์เอาไว้ นะครับคนมามาถามซื้อหลายคนเขาบอกว่าควายที่แก่เฒ่าแล้วนั้น ไม่ปล่อยหรือหรือไม่ขายหรือ ผมบอกว่าไม่ขายเพราะว่า มันให้คุณ ช่วยปลดหนี้ ช่วย ผมมาก็ถือว่าเป็นบุญอย่างเหลือล้นแล้วให้ลูกให้ อะไรพิมพ์แบงค์ให้ผมเนี่ยผมก็เลยไม่ขายมัน นะครับอนุรักษ์เอาไว้ถึงแม้ว่า มันจะไม่ให้ลูกหรือมันหมดศักยภาพอะไรต่างๆนี้ผมก็เลี้ยงจนกว่าที่มันจะสิ้นอายุไขของมัน นะครับในเมื่อมันมีบุญคุณกับเราเราก็ต้องมีคุณต่อสัตว์ด้วยเช่นเดียวกันครับ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับในการรักสัตว์ นะก่อนอื่นผมต้องบอกว่าอันดับแรก นะครับต้องมีใจรักก่อน นะครับนะ อ่านี่เมื่อใจรักแล้วเราก็จะทำ อ่า ทำการเลี้ยงเนี่ยอยู่กับมันอย่างมีความสุข สนุกไปกับการเลี้ยงควายครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับนะถ้าหากว่าใจเราไม่รัก ใจเราไม่ อ่าไม่ไม่ไม่สู้ที่จะทำงานเพราะว่าเรื่องของการเลี้ยงควายเนี่ย นะครับนะ ถ้าควายตัวสองตัวสามตัวนี่ผมถือว่างานจิ๊บจ้อยนะครับไม่หนัก แต่ระดับของผมเนี่ยตั้งแต่สามสิบตัวขึ้นเนี่ยก็เริ่มจะหนักเพราะว่ามันมีควายลายควายลายหลายตัวนี่ครับ อันนี้ผมก็จะพูดถึงลักษณะของแม่ควาย นะครับที่จะเลือกยังไงก็เมื่อกี้ผมพูดว่าหนึ่ง ระดับเต้านมสองส่วนสูงส่วนหนา นะครับนะ อ่าส่วนยาวแล้วก็ มีฟันที่ดี นะครับนะ อ่าฟันที่ดีแข็งแรง นะแล้วก็เชื่อง นะครับนะไม่ดุร้ายอะไรทำนองนี้นะครับเราต้อง ต้องดูให้ครบ นะครับนะ เชื่อไหมแม่แม่แม่ แม่นี่บุญรอดเนี่ยนะครับนะ ให้ลูกจากที่ติดท้องมา รวมแล้วทั้งหมดเจ็ดตัว นะมาช่วงปีที่แล้ว นะรู้สึกว่าจะเว้นนะครับเว้นเพราะว่าทับผสมพันธุ์ไม่ติด เดี๋ยวนี้ท้องอยู่ นะครับท้องอยู่นะฮะ ผมก็พยายามนะครับนะพยายามที่จะหาหญ้าสดหญ้าอ่อนเนี่ยมาให้กินเพื่อจะบำรุงแต่ผมยังไม่มีอาหารเสริมก็คิดว่าจะทำอาหารเสริมมาให้ นะเพิ่มในเรื่องของบำรุง นะครับนะลูกควายในท้อง ครับอันนี้เป็นลักษณะแม่ควายซึ่งเป็นแม่ของพ่อเสานะผมได้ออกคลิปของพ่อเสาไปแล้วนะครับนะว่าเป็นลักษณะยังไงพ่อเสานั้นก็ความสูงก็ หนึ่งร้อยห้าสิบขึ้นครับ นะอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าเซนนะครับ อ่าเพราะว่าส่วนยาวส่วนอะไรนะครับ เสาคัดเออเขาวงเขาคัดซ้อน หน้าแต้มแก้มเจ้าแก้มช้ำอะไรเนี่ยนะครับในครบบริบูรณ์นะอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับนะเป็นลักษณะ ที่เป็นแม่ควายได้ถ้าพัฒนา ถ้าถ้ายังไม่แก่เกินเนี่ยผมก็ว่าจะเอา พ่อควายที่ดีๆเนี่ยมาผสมแต่ว่าผมดูแล้วนี่ ถ้าผมบำรุงแล้วไม่ ไม่อ้วนหรือร่างกายยังซีดผอมนี่ผมก็จะไม่ผสมหรืองดไว้ก่อน แต่มันก็ดีไปอย่างครับนะควายที่ผสมพันธุ์แล้วนั้น มันจะ เริ่มอ้วนแล้วก็อ้วนไวแล้วก็โตโตไวด้วยนะครับนี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง นะครับนะท่านบางครั้งอาจจะซื้อควายที่มัน อ่าไม่ถึงอาหารหรือเลี้ยงแล้วคนเลี้ยงแล้วไม่ค่อยเอาใจใส่แต่ สัดส่วนความสูงความยาว อ่ารายได้หมดเนี่ย อ่าก็สมควรที่จะซื้อนะครับมาที่มาบำรุงเอา นะครับนะอ่าถ้าเราบำรุงควายแม่ควายแล้วที่มัน อ่าหนึ่ง ที่สำคัญนะครับผมต้องบอก ท่านจะซื้อแม่ควายเนี่ยก็ต้องมีลูกติด แต่ลูกติดนั้นก็ขอให้เป็นลูกติดเป็นตัวเมีย นะครับเพราะว่าแน่ใจว่าไม่ให้ลูกแล้วไม่มีเชื้อแท้ง นะครับนะ และที่สำคัญนั้น นะครับนะก็จะต้อง ถ้ามีเงินหน่อยก็ซื้อเป็น พ่อควายนะครับวัย ใกล้ที่จะผสมพันธุ์สักอีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อมากระตุ้น ให้ตัวเมียเนี่ยนะครับนะ ได้ติด สัตว์ผสมพันธุ์ได้ไว นะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่สำคัญครับบางคนซื้อมา แต่ตัวเมียนั้นไม่มีการไม่มีตัวไหนตัวผู้ไปกระตุ้นมันมันก็ไม่ค่อยจะติดสัตว์นานนะครับใช้เวลานาน นะครับ แต่ว่าถ้าว่ามีวิธีการไหนก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับที่กระตุ้นให้ควายนี่ ติดสัตว์ได้ไว นะครับ ส่วนมีพ่อควายแล้วนั่นพ่อควายก็หาซื้อที่ผมดูลักษณะที่ผม ให้ดูพ่อเสาแต่ที่คลิปอื่นๆของเจ้าอื่นก็มีเยอะแยะนะควายสวยควายงามควายระดับเงินล้านเขา มีอยู่ นะครับนะท่านก็ลองศึกษาดูคลิปต่างๆได้หาความรู้ได้นะครับ หนึ่งลักษณะดีจุดเด่นนะครับ ร่างกายสมบูรณ์ นะ แล้วก็ ลักษณะไม่ดุร้าย นะครับนะเชื่องแล้วก็ อ่า อ่าแล้วก็ กินอาหาร นะกินอาหาร เก่ง กินอาหารไม่เลือกนะครับนะอันนี้ก็เป็นลักษณะที่สำคัญที่ท่านจะต้องดู นะครับ ส่วนในเรื่องของ อ ผลผลิต นะครับนะที่ แม่นิโกเนี่ยนะครับนะแม่บุญรอดเนี่ยนะครับนะ พันธุ์สายเลือดของไอ้ผสมพันธุ์ของลูกนิโกเนี่ยครับนะ ให้ลูกมาที่มาอยู่กับผมเนี่ยลูกติดมาหนึ่งพ่อเสานะครับนะแล้วก็มาเกิดกับผมที่มาผสมเอาอีก หกตัว นะครับซึ่งเป็นตัวผู้ สี่ตัวเมียสาม นะครับ ระดับ ผมลงทุนซื้อของ แม่บุญรอดเนี่ยครับหมื่นเก้าพันท่านก็ลองคิด นะ พ่อเสา เอ่อผม ถ้าพูดขายนะครับขายวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ นะครับราคาระดับไหน พอสมควรเนี่ยก็ได้ นะครับท่านลองประเมินดูเท่าไหร่ และลูกอีกหกตัวนะครับเป็นตัวเมียสามตัวผู้สาม ตัวเมียเดี๋ยวนี้นะครับนะตัวที่หนึ่งที่สอง อ่ายังอยู่กับผมแล้วก็ผลิตลูกให้ผมได้ นะครับ สองสามสองสามรุ่นแล้ว นะครับ ท่านก็เลี้ยงควายตัวหนึ่งลงทุนหมื่นเก้าพันบาทนะนี่ผมให้ข้อคิดนะครับ ควายหนึ่งตัวระดับเลี้ยงมาระดับ สิบ สามสิบสี่ปีเข้าปีนี้ เป็นเงินกี่แสนครับ ควายตัวเดียวนะครับ ที่ลูกติดท้องมาท่านลองคิด นะ อ่า อันนี้เป็นเป็นข้อคิดเลยนะครับนะบางคนที่เลี้ยงไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่า หนึ่ง เลี้ยงตัวเดียวสองตัวเนี่ยมันไม่คุ้ม ที่มันไม่คุ้มนี่คือเขาไม่ ไม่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 ทราบข้อมูลข้อเท็จจริง นะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงอันนี้ผมผมบอกให้นะครับนะว่า อ่าการที่จะเลี้ยงควายที่มันจะเดินไปได้และอยู่ได้นั้น ท่านมีอาชีพไหนอาชีพทำสวนอาชีพทำนาทำไร่ ท่านก็ทำไปตามปกติ นะครับเพื่อเป็นการยังชีพ นะ แต่ควายนี้ซื้อมาเพื่อที่จะพัฒนาพัฒนายังไงก็แล้วพัฒนาสายพันธุ์พัฒนา เรื่องที่จะอ่าเป็นเขาเรียกว่า อ่าเป็นเงินทุนหรือปลดหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะให้เราได้ ได้รับ นะผลผลิตของควาย ระดับแรกๆที่เขา ไม่ซื้อเลี้ยงเพราะว่าหนึ่ง ไม่มีเงินทุนเลยก็ไม่รู้ว่าไปเอาที่ไหนสอง ปัญหาวิตกกังวลในเรื่องของที่เลี้ยงควาย อันนี้เป็นปัญหามากผม ผมถามหลายคนนะครับนะว่าอ้าวทำไมไม่ซื้อควายเลี้ยงเขาบอกว่าไม่มีที่เลี้ยง นี่เป็นการที่ที่เขาไม่เข้าใจนะครับนะไอการเลี้ยงควายเนี่ยตัวสองตัวห้าตัวนี่ อย่ากลัวเลยครับนะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยควายระดับสามสิบตัวนี่ผมยังใช้ เคียวนะครับเคียวเกี่ยวข้าวเนี่ยเกี่ยวมือเนี่ยครับนะเกี่ยวหญ้าให้ควายกิน ท่านก็ลองคิดว่า อ่ามือสองมือหนึ่งมันสมองสองมือสองเท้าเนี่ย ที่ผม บุกบั่นแล้วก็ต่อสู้มาเนี่ย นะตามที่ผมมุ่งมั่นว่าจะต้องใช้ควายในปลดหนี้ มันก็บรรลุผล นะครับบรรลุผลถึงปัจจุบันนี้ นะครับ ขนาดผมอายุเจ็ดสิบเอ็ดเข้าปีนี้ลองที่ครับท่านลองผมออกคลิปต่างๆมาผมตัดหญ้า ใส่รถปิกอัพเนี่ยวันละสองรถปิกอัพ ถ้าไปเจอหญ้าดีหน่อยก็เต็มรถถ้าไม่ไม่ค่อยมีหญ้าหน่อยก็ เต็มบ้างไม่เต็มบ้าง นี่คือวิธีการต่อสู้เพื่อที่จะพิสูจน์นะครับว่า เศรษฐกิจพอเพียง นะ มันใช้ได้จริงไหม นะครับ เนี่ยไอ้ที่ โรงเก็บฟางอะไรเนี่ยเนี่ยที่ผมสร้างไว้เนี่ยนะครับนะ ควายทั้งนั้นให้มาพร้อมทั้งที่ดินนี่ประมาณสามสิบไร่นี่ผมบอกตรงว่าควายให้มาทั้งนั้น นะผมบอกว่า เหลือควายอีกหนึ่งฝูง เจ็ดสิบกว่าตัว นะครับท่านก็ลองคิดว่า มูลค่าเท่าไหร่นะผมผมผมไม่อยากจะพูดว่ามันเท่านั้นเท่านี้ นะครับท่านให้ท่านประเมินเองดีกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะผมทำมาแค่สิบ สี่ปีเข้าปีนี้ นะผมก็จ้างคนบ้างไม่จ้างบ้างแต่เลี้ยงเองได้ดีที่สุด นะครับนะ อ่า นี่คือ ผลผลิต นะครับที่ผมต่อสู้และดำเนินงานมาในเรื่องของการเลี้ยงควายเมื่อก่อนนี้ใครถามเนี่ย ผมไม่กล้าจะตอบนะครับว่าผมเลี้ยงควาย รู้สึกมันเขินมันอายยังไงไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นช่วงที่เลี้ยง ห้าตัวสิบตัวอะไรเนี่ยผมไม่ผมไม่กล้าบอก นะ มีคนเรียกถามผมว่าหมด อ่า เขาเรียกว่าไม่น่าสภาพไม่น่าจะมาอยู่อย่างนี้ <laughs> ว่างั้น อันนี้อันนี้ผมผมผมจะไม่ขยายต่อนะครับนะผมพูดถึงลักษณะของแม่ควายก่อนถ้าก่อนที่ท่านจะศึกษาหาความรู้ นะครับนะ อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อๆไป มันก็ยังมีองค์ประกอบอีกหลายๆอย่างที่จะต้อง จะต้องเจอมันแล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ นะผมจะแย้มให้ฟังหนึ่ง ถ้าเป็นลูกควายออกมานะเป็นแม่สาว ถ้าลูกไม่ดูดนมจะแก้ยังไงนะผมย้ายให้ฟังนะครับนะสอง เกิดการเจ็บป่วยไหมเนี่ยวิธีการจะทำยังไง นี่คือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับนะเพราะว่ามัน ผมก็ต้องมา แสวงหาความรู้ นะด้วยตนเอง นะครับนะเดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปนะวันต่อไปผมก็จะออกคลิปในเรื่องของรายละเอียดต่อไป นะ ผมบอกว่า เอ๊ะไม่ห่วงหรือว่า ควายกันมาเลี้ยงกันเยอะไม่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 ไอเขาเรียกไม่ล้นตลาดหรือ ผมบอกว่า ไม่ต้องกลัวครับไม่ล้น ถึงไม่ล้นถูกแพงยังไงเราก็เลี้ยงเพราะว่าอาหารเนี่ยเราสามารถปรับได้ นะ อ่า อ่าถึงฝนจะแรง อ่าหรือจะน้ำจะท่วมยังไงเนี่ยก็หา นะหาวิธีรอดหาวิธีอะไรได้ ได้ดีอยู่แล้ว นะครับนะ อ่า อันนี้ผมบอกเคล็ดลับไว้เลยแล้งจัด นะก็เราก็อยู่ได้ น้ำท่วม เราก็หาสภาพพื้นที่ที่ อ่า น้ำท่วมไม่ถึงกันเอาไว้นะป้องกันเอาไว้นะครับนะ มันมีวิธีการอื่นๆเยอะแยะครับนะผม ผมออกคลิปไปเนี่ยผมก็อยากจะให้พี่น้อง คนไทยเนี่ย ได้หันมาในเรื่องของพัฒนาเรื่องการเกษตรไม่ว่าการเกษตร นะด้านปศุสัตว์ด้านการเกษตรข้าวนาหรือไรไรนาสวนผสมหรือ ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของสุดยอด นะสุดยอดยังไงครับนะ ถึงแม้ว่าคนเราเนี่ยไม่มีเงินถุงเงินถังไม่มีเงินหมื่นเงินแสนแต่เรามี ข้าวกินมีอาหารการกิน นะอยู่ตามไร่ตามนาตามสวนตามท้องทุ่งอะไรเนี่ย เราก็อยู่ได้เราไม่ตายครับ เออเนี่ยก็ปัจจุบันนี้เศรษฐกิจที่ ที่ที่เจอกันอยู่เนี่ยก็เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมการไว้ไงครับนะเวลาวิกฤตเศรษฐกิจมาตกงานหรือ ติดภาระหนี้สินขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะเอาไหนไปใช้เขาก็คิดหนักตกหนักบางคน อ่า เป็นโรคซึมเศร้านะไอ้โรคซึมเศร้าเนี่ยถ้ามีควายนะ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็สามารถ นะสามารถที่จะ ทำให้หายโรคซึมเศร้าได้ต่อไปโอกาสต่อไปผมก็จะเล่าให้ฟังว่า ประสบการณ์ที่ผมผ่านมาผม หลุดพ้นหรือรอดพ้นมาได้ยังไงครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมจบไว้เพียงนี้ก่อนครับ